แนะนำมากค่ะเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ
มืดไปอีก
สวัสดีครับพบกับรายการตามหา The Star
ตามล่าหาบิ๊ก
เออไอ้
ตามล่าหาบิ๊ก
ตามล่าหาพี่อะไรล่ะ
เอาตามล่าหา The Star
คนไปไหนหมดอะไม่มีใครดูเลยอะ
กำทันหันมาก
สำหรับวันนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับ
กลับบ้านพักเรา
บ้านอันแสนสุขของเรานะครับ ซึ่งน้องปิ่นก็บอกว่าเขาจะไม่อาบน้ำและเขาจะนอนเลย
ไม่หนูไม่ได้พูด
อ้าว
พูดก็ได้
ไม่มีใครรู้หรอกปิ่น
ไม่มีใครรู้หรอก
ไม่มีใครรู้เลยว่าหนูจะไม่อาบน้ำนะ
เข้าห้องเราปิดประตูนะปิ่นอาบน้ำยังอาบแล้วค่ะนอนแล้ว
จุจุ
บิ๊ก
สวัสดีครับผม
หน้าม้าแตก
นี่คือบิ๊กครับ
หน้าม้าแตก
เอามาจะระเบียบจะระเบียบกัน
พี่ไม่หัวเถิกไงไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยอย่าให้เห็นของไอ้โบ้จัง
อะไร
เฮ้ย
แต่ไม่ได้
แต่ไม่ได้เลยแต่ไม่ได้เลย
ไม่สิพวกเรามันลูกช้าง
เรามันลูกชังโบ้มันลูกรัก
ใช่
ใช่
ลูกช้าง
เนี่ย
เรามันไม่มีใครรักครูแบบก็ไม่รักเราไม่ยอมใส่
เออครูแหม่มก็
ad-lib ให้เรา
เดี๋ยว
ใส่
โอ้ย
เดี๋ยว
ได้แต่พี่โบ
โอ้ย
เออ
พี่โบได้แต่ ad-lib
ปิ่นจะเอา
เราได้แต่ดนตรีเปล่าๆไม่เอา
ฮะ ปิ่นจะเอาใช่ไหม ไม่เอา
เราเหียอะไรดี
ความสามารถมาก ถ่ายกลับหลัง
ทำไมไม่เปิดโลเอ้ยเปิดประตูอ่ะ
เดี๋ยวเข้ามาใกล้เดี๋ยวเห็นคอมเมนต์
ไง โอ้โหมันขึ้นมาขนาดนั้นเลย
มันจะคือว่าปิดออกไปปิดออกไปเอาแต่บิ๊ก
แต่อย่าไปพูดอย่างนั้น
ออกไม่ได้แล้วไหมหรือว่าเหลือสองคน
เนาะ
เราก็คงพูดแรงกว่านี้แหละ
อุ้ย
เอ้ย
ดีมากที่ดึง
โอ้
หรือว่าจะไม่
ไป
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีพรุ่งนี้เจอกัน
มีเจอกันสู้ๆนะ
บ๊ายบาย เจอกันครับผมครับผม
สู้ๆนะ
ชูชู
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ต้องถ่ายเป็นรูปเดี่ยวรูปแบบรูปภาพนิ่ง
สวัสดีค่ะ
ลงพร้อมตรงๆปะลงพร้อมตรง
บ๊ายบาย